สวัสดีครับ กลับมาพบกับใครๆก็เข้าครัวกันอีกแล้วนะครับ อาร์มมีเมนูคัพเค้กแสนอร่อยมาฝากเพื่อนๆกันครับ ซึ่งอยากจะบอกเลยนะครับว่าสูตรนี้นะครับเป็นความบังเอิญของอาร์มเอง เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบน้ำหวานนะครับแบบที่มีกลิ่นสละอะไรเงี้ยครับ เวลาชงกับน้ำเย็นๆ แล้วก็ทานชื่นใจมากๆเลย วันนี้ครับก็เลยอยากจะเอาตัวนั้นแหละครับมาเป็น inspiration ในการ develop recipe นะครับในการทำตัวคัพเค้กนมเย็นนะครับ รสชาติเนี่ยหอมหวานแน่นอนนะครับ ซึ่งเมนูนี้นะครับเราจะเอาเอ่อน้ำเชื่อมหรือว่าน้ำหวานรสสละหรือกลิ่นสละนะครับใส่ลงไปในคัพเค้กด้วย รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมเมนูคัพเค้กนมเย็นนะครับ มีด้วยกันอยู่ สอง ส่วน คือส่วนตัวเค้กและก็ส่วนตัวตกแต่งนะครับ เรามาดูที่ส่วนแรกกันก่อนเลย มีแป้งเค้กครับ นมข้นจืด เนยสดรสจืดนะครับ ที่อุณหภูมิห้อง น้ำตาลทราย ไข่ไก่ น้ำหวานเข้มข้นนะครับ กลิ่นสละหรือว่าน้ำแดงนั่นเอง ผงฟู และสุดท้ายสีผสมอาหารสีแดงครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของตัวตกแต่งกันเลยครับ ส่วนที่ใช้สำหรับตกแต่งนะครับ มีวิปปิ้งครีมครับ คุกกี้รูปดอกไม้ เจลลี่รูปหัวใจครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้เลย และสุดท้ายสีผสมอาหารสีชมพูครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูอัตราส่วนผสมนะครับ ของเมนูนี้ได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มทำเมนูคัพเค้กนมเย็นกันดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะตีไข่กับน้ำตาลนะครับ ผสมกับน้ำตาล ปึ๊ด โยนทิ้งลงไป ต่อไปก็เป็นน้ำตาลนะครับ ใส่ลงไปได้เลย คนให้เข้ากัน ตีแรงๆเลยครับ ให้เข้ากัน ไม่ต้องกลัวไข่เจ็บนะฮะ ตีลงไปแรงๆ วันนี้เราจะทำเป็นพอชั่นเล็กๆนะครับ ได้ประมาณ หกเจ็ด ถ้วยนะฮะ ไม่ได้เยอะมาก อ่า พอเข้ากันอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะใส่เนยนะครับ ตามด้วยนม นี่เป็นนมข้นจืดนะฮะ เขาก็จะมันนะ หอมมัน โอเค พอเข้ากันอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะใส่ น้ำแดงนะครับ ไม่ขอเอ่ยชื่อนะฮะ แต่ก็ อร่อยอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะ หาซื้อได้จะเป็นกลิ่นสละนะครับ นี่สีจะออก จะออกแดง เขาเรียกอะไรอะ drop ลงมานิดนึงนะครับ ไม่ได้แดงสด โอเค เพราะอย่างนั้น ได้แบบนี้แล้วนะครับ ส่วนผสมเข้ากันแบบนี้แล้ว เราก็จะร่อนแป้งนะครับ เดี๋ยวขอเอื้อม นิดนึง ลืมหยิบมานะฮะ ต่อไปก็ใส่แป้งนะคุณผู้ชม แล้วก็ผงฟูนะครับ ร่อนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่ลงไปในส่วนผสมนะครับ นี่ต้องบอกก่อนเลยว่าสูตรนี้นะครับ เป็นความบังเอิญของอาร์มเองนะ อยากกินน้ำแดงแบบชื่นใจไง คิดไปคิดมาเฮ้ย มาทำเป็นของหวานสไตล์พอดีคำ เหมือนคัพเค้กน่าจะ อร่อยใช่เล่นนะ ก็เลยลองมาทำดู อร่อยมากครับคุณผู้ชมต้องลองนะสูตรนี้ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็สังเกตดูสีส่วนผสมนะครับ ว่าสีของเขาเนี่ยเป็นสีนมชมพูหรือว่านมเย็นของเราหรือยังนะ ถ้าสีมันยังไม่ได้นะครับ ก็ให้เพิ่มสีผสมอาหารสีแดงลงไปเล็กน้อย นะครับ เพราะว่า ตัวน้ำแดงเนี่ยไปเจอกับพวก เนยพวกนมอะไรอย่างเงี้ยครับ สีของเขาจะ drop ลง ยิ่งมาเจอแป้งเนี่ยครับ สีจะ อ่อนลงทันทีนะครับ โอเค เดี๋ยวอามจะขอใส่สีผสมอาหารเล็กน้อยนะครับ วันนี้อามเลือกใช้เป็นสีแดงสด การใส่ก็ต้องระวังนะครับ อย่าเยอะไป ลองสักสองสามหยดก่อน แล้วก็ตีให้เข้ากัน ไม่งั้นเดี๋ยวคัพเค้กของเราจะกลายเป็นคัพเค้กปีศาจนะคุณผู้ชม สีนี่แป๋นเลยไม่ได้นะ มันจะน่ากลัวเกิน โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเทใส่พิมพ์สวยๆกันครับ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ตอนนี้นะครับส่วนผสมของเราพร้อมที่จะลงพิมพ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเทลงพิมพ์สีชมพูหวานแหววแบบนี้เลยนะครับ นี่ทิ้งขอบไว้นิดนึง อย่าใส่ล้นเกินไปนะครับ หรือว่าพอดีขอบเดี๋ยวตัวเค้กเขาจะฟูขึ้นมานะครับ โอเค นี่ เห็นไหมครับ สีของเขาน่ารับประทานมากเลย โอเค เดี๋ยวอาร์มจะนำเข้าไมโครเวฟนะครับ ไฟแรงที่ประมาณ เก้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่ง นาทีนะครับ จนส่วนผสมเนี่ยสุกทั่วกันดีนะครับ ลักษณะของตัวคัพเค้กที่ดีนะครับ ต้องพูนนะครับ นูนขึ้นมานิดนึงนะครับ ซึ่งการพูนของเขาเนี่ยครับ ต้องสม่ำเสมอกันเนาะ ถ้าเราใส่ลงไปหลายๆอันนะครับ ตัวคัพเค้กของเราเนี่ยจะพูนมาไม่สวยนะครับ อาจจะเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ หรือว่า หน้าของเขาเนี่ยครับไม่เรียบหรือว่าไม่ไม่นูนสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวอาร์มจะเข้าทีละหนึ่งถ้วยนะครับ หนึ่งนาที แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ครับตอนนี้นะฮะคัพเค้กนมเย็นของเราก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อนุ่มๆแบบนี้พักให้เย็นเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาผสมสีอาหารนะครับสีผสมอาหารกับตัว วิปครีมที่เราตีเรียบร้อยแล้วนะฮะ หยด สีผสมอาหารลงไป ค่อยๆหยดนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นสีปีศาจ ค่อยๆคน ให้สี smooth ทั่วกันหรือใครจะให้มันเป็นสีแบบขาวปนชมพูแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะได้ไปอีกอารมณ์หนึ่งเนาะ อืม อ่าไม่อยากให้สีมันเข้มมากนะครับ เดี๋ยวมันจะไปกลืนกับตัว คัพเค้กของเรา อ่ะน่าจะได้แล้วล่ะครับประมาณนี้ เราสีชมพูแบบพาสเทลนะอ่อนๆอย่างนี้ อย่าให้ สีเข้มเกิน โอเคเดี๋ยวเราจะ ตักใส่ในถุงบีบนะครับอามเอาถุงบีบ ใส่หัวบีบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักเข้าไปเลย วิธีการตีวิปปิ้งครีมนะครับก็เข้าไปดูได้ที่channel ของเรานะครับอาร์มสอนอยู่นะฮะ เข้าไปดูกันได้ โอเค แล้วก็ กดเล็กน้อยอ้าว ยังไม่ค่อยเสมอไม่เป็นไร อึบอึบอึบ เอาตัวหนีบหนีบสักเล็กน้อยหรือไม่ต้องก็ได้เนาะบีบเลย พร้อมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมา ตกแต่งกัน ในการตกแต่งเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยนะครับว่าอยากจะบีบเป็นดอกไม้ดอกเป็นเขาเรียกนะ วนๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่แต่วันนี้อาร์มจะ ไม่อยากให้สูงมากทำให้เป็นดอกไม้ประมาณนี้นะครับ อืม เป็นดอกกุหลาบแบนๆนะ อ่า โอเค อันนี้ตรงกลางอาจจะ ไม่ค่อยเต็ม ฟืบ ประมาณนี้พอนะครับ อืมแล้วก็สำหรับดอกไม้นะครับเราก็ วางตรงกลางไปเลย ใครที่ชอบดอกไม้ก็วางตรงกลางส่วนใครยังมีความรักอยู่ก็เป็นเจลลี่นะคุณผู้ชมนะ วางประดับตกแต่งกันไป ให้สวยงาม ตามท้องเรื่องนะ อืม รักใครชอบใครก็ทำคัพเค้กไปให้กันนะคุณผู้ชม นี่ โอเค สองแบบสองสไตล์นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณผู้ชมเลย แบบนี้กับที่เป็นคุกกี้รูปดอกไม้แบบนี้นะครับ ใครที่อยากจะมีพวกใบไม้หรือว่า ตัวใบสะระแหน่นี้ก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนผสมของเมนูคัพเค้กนมเย็นนี้ได้ที่channel ของเรานะครับ ที่ FoodTravel ดอท ที วี วันนี้อาร์มขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ